ต้นฉบับคลิปจากซังซังโคมาซีให้เสียงภาคไทยโดยคุณโดครับผมโอ้ภาษาเกาหลีอีกแล้ว
แม่ไอ้ลิงสแมัแม่ใครเรียกกูลิงสแมง มึงนะมาเป็นเพื่อนกับกูไหมเอ้ยอยากเป็นเพื่อนกับเขาเหรอได้เลยนี่สัญลักษณ์ของความเป็นเพื่อนคุยนี่นางตกปลาอยู่ริมตลิ่งเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอาจารย์
งามอร่อยเหยื่อได้เฮียอะไรวะโคตรอร่อยเลยตายใส่ลิงสแมัแล้วบริก็สีลาแบบ
ตกปลาดันได้แย่อ้าว
เสร็จกูไอ้ลิงหน้าโง่ศึกนี้กูชนะเว้ยแย่แล้วท่านฮอเราบินต่ำ
งั้นอะไรไม่จะเป็นก็ทิ้งไป
ได้
อย่าไม่ทิ้งกู
Hollow Earth
เจ็บตีดเยอะเลยขวางโอ้เฮ้ย
ก็ตีล่าแบบแม่งฟองเต็มปากคือปากแตกไหนมึงก็ตีล่าแบ
นี่ปากเหม็น จ้า
บ
ไม่อ้อย
ราชาสัตว์ประหลาดคือโกไว้
โกตังหาก
ก็ตีล่าแบบ แม่งเก่งจังวะ
ไม่กับใหญ่
ยิบหายเกือบโดนแท้กูเก่ง
จะจิกว่ามันโอ้โหกระดกน้ำมันเครื่องฉลองกัน โอ้น้ำมันเครื่องแม่งแรงว่าไม่ไหวเมาแล้วไอ้แย่หุ่นกระป๋องสับคอแม่คอขาด หักไว้
Yes พวกเราแม่งสุดยอด
นอนรอหมอฟัน
โอเคพร้อมนะถอนฟันมันได้แน่เอานี่ครับคุณลูกค้าฟันปลอมซี่ใหม่
นี่ขอบคุณครับหมอ เงาใหญ่โตมโหฬารบานตะไทยเบอร์ไทยอ้าวเหลือตัวมอตอ
เตะหน้าหัวแม่มึง
นี่ไอเด็กไปด่าแม่กูเตะปากหมามันต้องมึงกูจะสับมึงแล้วนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
แม่ต่อยเก่งนักเลยแม่งจิ้มอ่ะ
อ๋อได้เลยเอา
เหม็นยังไง
แม่งไอ้กูเป็นพระเอกของเรื่องแต่แทบไม่มีบทเลยยอมไม่ได้เด็ดขาด พระเอกมาแล้วฮะ
และด้วยพลังของสิ่งนี้ทุกอย่างจะง่ายราวกับดีดนิ้วตายซะมึงไอ้โตโกง
นี่ก่อนเลยตัวร้ายบางนี้ไม่ใช่กูไอ้เล้งบ้า
โอ้ฉันมาช่วยแล้วทุกคนนี่ตัวร้ายภาคนี้ไม่ใช่มึงไม่บอกแต่แรกรู้ดิมอท่าตายห่าเนี่ย
กูรู้ขอโทษเอา
เป็นสัตว์ไอ้ตัวร้ายกันเลย
แล้วมึงจะขี่หลังกูทำไม
หินทับ
เอ๊ะแต่กูไม่โดนหินทับกูบินได้อีก
ไม่ตายไอ้จับมันอาเสร็จกูอะช่อง
รีโมเบ
โอ้ เชิญจังหวะนี้นะปิดช่างตูดโอ้
ชิโมเบ
โคตรทุเรศเลย
เบ